สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับพี่น้องครับผม เจอเจอกับผมกับ นี่ครับ สวัสดีครับพ่อพ่อวุฒิครับผม เจอเจอกันอีกสักรอบหนึ่งนะครับ มาแวะมาเล่นน้ำพือเก่าครับผมนกมื้อนี้แล้วว่า นี่ครับพี่น้องครับผม นกต่อ เป็นนก เป็นนกมรดกเนาะพ่อเนาะมันเป็นนกมรดกเลย มาคู่กันกับพะเนียด นะครับ มาคู่กันกับพะเนียด เป็นนกปูของ ของเราครับผม เป็นนกปู พ่อปูเสียแล้วก็ ตกมรดกมาครับ พี่น้องครับ มาคู่กับพะเนียดเลย เป็นนกมาตะโขกนะพ่อเนาะนก นกทั้งหวยไฮ นกต่อ พอเฉลยหลายบันไดแล้วพ่อนะ
มันก้นหกเจ็ดตัวแล้วเตียวมาก
แต่เอามาหกเจ็ดตัวแล้วเนาะ ตัวเอเฉลยตัวล่าสุดผมเป็นคนเอาไปครับผม
เออเนี่ย
มือนั้นพ่อบ่อยู่ ผมเป็นคนมาจับเอาไป เสียงกลางนะพ่อเสียงกลางไปใหญ่เนาะ
อืมจะทำยังไง
เสียงกลางไปใหญ่ นะครับ มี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 อย่างแน่บ่ครับนกตัวนี้ คาลุ่ม
นกนกลงลงเดียว
นกโลงเดียว
บ่มีขับนี่
อืม มาเบิดทั้งตุ่มทั้งตุ่มกับมาว่าติครับ ตุ่มกับมา
เนี่ย
พะเนียดกับมา โอ้พะเนียดเนี่ยครับพะเนียดสมัยโบราณพี่น้องครับผม ทรงทรงนี่ทรงโบราณเลย เอ็นเอ็นนาน มันต้อง มันต้องประมาณนี้แหละครับผม พะเนียดสายปลาครับ ต้องยาวๆแน่ นะครับสั่นหลายก็ บ่บ่กล้าเข้าครับนกบ่กล้าเข้า ตบบ่พลาดเลยบ่พอเนี่ย
บ่ขาดเลย
บ่พลาดเลย นะครับ
มันก็เดือดไฟ
บ่มีวินเลดบ่ เม็ดวินเลดอ่ะ หัวหันน่ะ
หัวหัน
หัวหันเบิดบ่
มีอยู่
ตีโอ้โอ้ผู้นี้ครับผมนึกว่าหัวหัน
มีหัว มีอยู่
ดิน
ดินบ่มีหินบ่มี
ดิน
เดี๋ยวมากก็ติด
โอ้หัวหันมีอยู่ นกมรดกตกทอด ก็สวยนะพ่อเนาะ
ใกล้อยู่
อืมสวยสวยสวยครับผม นกตัวรอง จากตัวหลักครับผมตัวหลักผมเคยทายแล้วตัวนั้นโอ้หวงขนาดตัวนั้น ได้ยินข่าวว่าตำตำรวจเพิ่นว่าวนเอาบ่เด้ตรงตัวนั้น นี่ครับ ดูชัดๆนะครับพี่น้องครับผม
ลงมันคนมันแดง
มันอยากลงวะติพ่อ
เป็นลงแน่นี่ฝนตก
บอกข้างงามข้างงามมันลงข้างงามมันลงหรือมัน หรือมันผัดไก่มันฝ่าผัดเนาะพ่อเนาะเห็นฝ่าผัดก่อนนี่ก่อนเออก่อนเกี่ยวเขาความหมายอ่ะ
เกี่ยวเขา
ของผมคือกันของผมก็นี่แหละ
ไปมันก็ขันอยู่นั่นล่ะมัน บ่ยังขันนั่นน่ะ
ครับ
มันจะลงแน่อยู่มันถูกฝนมันฝนมันแดง
อืม
ที่มันคนสิออกมันหกต่อ มันต้องหก
นวลหุบสั้นดึกๆเนาะตอนนั้นเนาะ ครับตอนตอนมาเบิง นะครับนกต่อสายป่านะครับพี่น้องครับผม นกต่อสายป่าเป็นนก ตกทอดมรดกตกทอดมา มีตัวเดียวบ่พ่อเอามา
นี่ตัวเดียว
เป็นนกต่อเล่าตัวเดียว
อืมตัวนี้
อืม มีตัวเดียวขอรอ
กับคนหมุนทายคนคนเขาจะไปซื้อ ตัวมันเริ่ม
เบื้องไหนเนาะ
ตรงไหน
โอ้ตัวใหญ่ครับผม พอวุฒก็บ่ได้บ่ได้เลงหลายปานใดดอกครับผมถ้าเลงนี่หางหักเบิดแล้วล่ะ บ่ได้เลงนกปานใดดอกครับ แต่แต่ว่าหางก็ทรงทรงสอดบ่ทันเต็มเด้เนาะพ่อเนาะท้ายอะหางบ่ทันเต็มปานใด นะครับบ่บ่ได้เลงนกปานใดคือเวลามันบ่ค่อยมีครับผม ถ้าถ้าเลงนกเนี่ยหางกุดหางหล่อนเบิดแล้วนกต่อ นี่ครับ ทรงยืน สวยครับตัวใหญ่ครับพี่น้องครับผม ตัวใหญ่ทรงสวย ยืน ถือว่านิ่งเลยนะพ่อเนาะนกนกถือว่านิ่งได้เลยแหละนกนิ่ง อืมเป็นนกโล่งเดียวติ
คนเดียวเห็นเห็นเดียวมาไกลไว้ดอกคนบ่ปากเลย
โอ
<laughs> เขาว่าจริง
้
<laughs> ว่าเห็นดินทั้งฟ้า
เริ่มมีเริ่มมีประสบการณ์แล้ววันเถอะเริ่มอืม
อืมแล้วอย่างแล้วอย่างแล้วอย่าง
บ้านเฮาเนาะบ้านเฮามันต้องมีอุปสรรคหลายครับ นกสายป่า ต้องเอาตัวรอดนำ ถ้าหาตัวใดเห็นเนี่ยดินตุ่มเนี่ยติดินโอ้ย
โอ้ย
มันยังเห็นไว้
เออเห็นเลย
ครับข้างเงียบกิ๊บหมอบเลยนะแฮง
อืมกับสัญชาตญาณของมันเนาะกับเดียวมันบ่ถือกัน
แมนครับ เดี๋ยวนี้เหลือเท่าไหร่ครับพ่อ เหลือเท่าไหร่เหลือสี่
ที่ตัวนะ
เหลือสี่นะครับซุมนั้นก็ที่เกี่ยวเข่าเนาะพ่อเนาะที่พ่อว่าส้นขวบ แล้วก็ได้ไปฝึกได้ไปแกมฝึก นะครับ โอ้พะเนียดพะเนียดทรงโบราณนะ อืม เอ็นเอ็นเอ็นจังซี่เนาะครับเนาะเอ็นเอ็นหนาจังซี่ ทรงนี่ทรงผู้เฒ่าเฮ็ดไว้
นี่คือเขาเต้า
อืมแล้วผู้เฒ่าเก่า ผู้เฒ่าเก่าเฮ็ดไว้ กับฝีมือเด้เราโอ้ หัวหยังเนี่ยหัวม้าผู้ตัวนี่ หัวม้าหรือหัวนกวูเนี่ยไม่ ไม่หยังวูผู้เฒ่า แต่รายละเอียดเราก็ใส่ได้เติบเด้ เพราะใส่ได้เติบเด้เนี่ย นะครับขนาดผู้เฒ่าสมัยเก่าเด้ครับเนี่ย
กำลังเสียวมาจากทั้งน้ำผู้อื่นเหมือนกันต้อง
อืม
แล้วเราจะไปเปลี่ยน
อืม รายละเอียด คือว่าใส่ได้ครับผมพะเนียด คือว่าใส่ได้เด้ นี่ ระยะมันต้องแบบนี้แหละครับผมความความยาวเนี่ย ความยาวความนั่น ถ้ามันสั่นหลายมันน้อยหลายมัน มันดีดครับผมพะเนียดผมมันดีดนกดีดออกเลยเข้าใกล้ดีดออกเลย นะครับ ความยาวพะเนียด โอ้ไม่หยังน้อเนี่ยโอ้แกะไล่ เป็นตอนเป็นตอนเลย โอ้มีกันลันพร้อมตัวนี่ขนาดสมัยเก่าก็มีกันลันตัวนี่ อืม กันลันครับผม ฮะ ว่ากันไปประตูประตูก้นครับผมประตูตูดตูด สวยงามครับ แวะเบิ้งนกต่อครับพี่น้องครับผม เจ็ดแปดตัวกับว่าธรรมดาเนาะเนาะพอพออูดเนาะ
บ่ธรรมดาแล้วมาสั้นโดน
อูด เออมาพันโดน
มาปีกายปีกาย
นะครับ มาปีกายนี่ โอ้นิ่งพี่น้อง ตัวใหญ่นิ่งพร้อม เฉลยตัวตัวล่าสุดผมเอาไปเด้อครับผมพี่น้องเฉลยตัวล่าสุด
ทำเจียมเจียง นี่ผู้นี้นี่ขัดอยู่น้องนี่ ผู้ขัดหนัก
มันคือเอียงข้อขันหนึ่งกันเนอะ เอียงแต่ขันหนึ่งกัน เสียงประมาณนี้ก็ใช้ได้เด้พอเนาะ
เสียงท่านนี่มันพอดี
มันเป็นตาได้ยินไกลไหม
เสียงจะฟ้องแน่
อืมเสียงฮ้องๆเลยนะ ก็เวลานกป่านกหยังเขาก็เถียง กันต้อก็ต้อก็ต้อดีนะความหมาย
เขาของต้นตัวนี้ เลยมันเลย
โอ้ตัวนี้เฉลยบักนี้โอ้
ตัวนี้จะเลยตรงนี้เนี่ย ตัวตอนจะเลยตัวนี้ที่เงี้ย ตัวของกุ๊กยังหน่อย
เออมันคือเอียงข้อไปข้างหนึ่งว่ะ ผ่านเอามันบ่บ่พอ
อืมผ่านแล้ว
ผ่านเนาะ นี่ครับผู้เพิ่นขัดนกเพิ่นว่าตัวนี้ผ่านแล้วมีแต่ร้อยมันครบปีก็ก็ได้ไปแอบครับผม บ้านผมทั้งอีสานนี่สิเอิ้นว่าแอบเด้อแอบนกเด้อครับผม แอบนกแอบเพื่อที่เอาไปเอาไปเอาไป เอาไปฝึกกันล่ะครับผม ภาษากลางกับเอาไปฝึกเอาไป นั่นไว้เอาไปซุ่มไว้ โอ้เริ่มขึ้นแล้วครับ
คนทายคนแล้วทายคนตา
อื ม
เอาคนบ้านมาโค้งมา
อ่า ฮะนี่ครับผมสเลยของตัวนี้ครับผม เสียงดีเสียงดี โอ้คุ้ม นกตัวใหญ่คุ้ม อ่ะครับผม โอ้มันพายขนบานแล้วพ่อ
ทายแล้ว
อืม
ทายว่ามัน ทายคนเลย
อ่ะ ขออนุญาต พออุจะข้าวครับ นกบ่เคยปลดจักเทียละมั้งนี่
บัวบัวบ่เคยเอา
อืมบ่เคยเอาลงจักเทีย
เอาเนี่ยใส่ยังสี่ละก็สิเอา เตี้ยให้หลวด
โอ้สวยเลยหางยาวอาดว่า เบาลูกเบาบ่ได้เฮ็ดหยัง อืม นี่ตัวขันเมื่อกี้นี่ครับท้ายขนบานนะพี่น้อง โอ้ โอ้ลายข้อ เสมอปั๊บเลย แม้เพราะมันเสียงหอง นี่ครับตัวตน
ไปเอาลงมา
บ่ค่อยเอาลงมาโอ้มันทายขนแล้วนวลอุบแล้ว
มัน
ครับมันนวล
มันจะเข่าแน่เลย
เออ ถ้ามันนิ่งอะนะพ่อเนาะนกนิ่งมันทายขนมันก็เริ่มนิ่งเริ่มนั่นแล้ว
หัวออกจากคุกมันครั้งว่าเบิดน้ำมูนี่ออกมา จะตัวไป
ครับ
หมูมัน
อืม
ไล่สอดมูตัว
อืม
ตัวพ่อมีตอน ไป
ก็พ่อนกส้นทั้งบ้านเขาคือตัวใหญ่เถอะวะ
มันก็ตัวนี้
เออมีแต่ตัวใหญ่อุ่นตนเต็นๆเด้ ตัวเอาไปสองตัวก็ตัวใหญ่ๆ
ตัวละเอียดนี่
เออ
ที่คนเนี่ยพ่อผู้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 
อืม
ทั้งมันหอก
นี่ครับนิ่งแล้วพี่น้องครับผมนกเบิ้งไล่สนามปีก ครับ
ได้แค่อยู่นี่
ใครอยู่เลยพ่อ
ตัวนี้บ่ได้มันบ่แตกบ่ได้มันไปกันดีอยู่
ครับ เบิ้งหูสร้างบานแพร่เด้ โอ้นวลอุบ นี่ครับ ตัวขันเมื่อกี้ ถือว่าพานสิได้แอบเนาะพ่อเนาะสิได้แอบ
มันจะสับตัวมันมันคู่
อืม
คู่แหกสับโคตร
ได้ข้อเสมอปั๊บเลยเม็ดน้อยๆเสมอปั๊บดีดีเลย
ไปจอบมันอันหลายเสียแล้วมันนกตัวอยู่เนี่ยมันอันฟังเสียงมันคือเห็นกัดมุนดีแต่นั่นเอง
อืม ก็เลยเสร็จเลยว่าติ
เจ็บเลย ออกมาจากกันขังร่วมน้ำมูลแล้วมันไม่ตุ่ม ก็เลยเห็ดตุ่มอันเก่า เห็ดไม้เห็ดดินไม้
ครับ
ออกมาใส่ ตุ่ม
ผ่านครับผม จะได้เล่นแท้ละเนาะพ่อเนาะลักษณะนี้คือผ่านได้ได้แอบแท้ๆล่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วล่ะครับ
แต่มันอยู่ป่า
แต่เออมันเห็ดอยู่ป่าได้ นี่แหละครับการคัดเลือกของ คือว่า ทั้งทั้งบ้านเฮาเนี่ยถ้าตัวใดมันเสียงดีอันเฮานำโลดเด้เนาะครับเนาะ
เออนั่นเลย
เออนะครับหาหานกมาเลี้ยง แต่ว่าคันมาวัดเบิ่งว่ามันสิ ขึ้นหรือบ่ขึ้นสิ นั่นหรือบ่นั่นล่ะครับที่เนี่ยสิเป็นต่อหรือบ่เป็นต่อคั่นล่ะ แต่ว่าคัน ขึ้นนกมันขวบปีเราจังไดมันก็สวยเนาะพ่อเนาะมันเปลี่ยน มันเปลี่ยนขนเปลี่ยนหยังมาแล้วนี่
เดือนหน้า
เออ แม่นครับส้นขวบปั๊บ เอาขวบหนึ่งพอดีอะเนาะเนาะเอาพอพูดเนาะ ขวบหนึ่งพอดีเล่นนกนี่
อืม
เออ ครับให้มันนิ่งให้มันนั่นพอดี ขนาดบ่ค่อยได้ปลดลงเด้เนี่ยครับผมพี่น้อง
ขวบไม่เนี่ย
อืม
นั่นหลายก็ยามันออกงก
อาวุธว่าขวบเท่าใดเท่าใดดี
สามสี่เดือน
ด้วยขวบจักสามสี่เดือน ครับ ครับ โอ้นกขัดนกได้ขวบปีแล้วก็งามครับผมพี่น้องครับ นี่แหละความใจเย็นนะครับผม มีทั้งศาสตร์และก็ศิลป์นั่นแหละครับ คนเล่นนกอ่ะ เอาแล้วครับ เอาแล้ว อ่ะโอเคครับพี่น้องครับผมหอมปากหอมคอครับผม ยังไงก็เหมือนเดิมนะครับฝากติดตามกลุ่มคนรักนกเขาใหญ่สายห้าช่อง Jassada Sangdee ครับ ผมกับพูดล่าไปแล้วครับผมพ่อสวัสดีครับเจอเจอกันใหม่ครับผม ผมมีโอกาสดีๆพุ่นละจังที่ได้ไปต้อนกนะครับ
มันหลุดความมันหลุด
อืมความมันตก